ฮัลโหลฮะ
ฮัลโหลค่ะ
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะครับ
ใช่แล้วครับ
วันนี้พ่อพาน้องโก๊ะกับพี่แอมนะครับมาอยู่กันที่แฮปปี้ซันไชน์พาร์คนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ น้องโก๊ะกับพี่แอมเขาอยากมาวิ่งเล่นสนามเด็กเล่นก็ไม่ใช่สวนสนุกใช่ไหม <laughs> เป็นสวนสนุกนะครับเพื่อนๆสวนสนุกกลางแจ้งนะครับ
ใช่
ไม่รู้ว่ามีเครื่องเล่นอะไรกันบ้างน้องโก๊ะกับพี่แอมก็ยังไม่เคยมากันเลยนะครับเพื่อนๆ
ใช่แล้วครับ
ไปเดี๋ยวตามน้องโก๊ะกับพี่แอมไปตะลุยเล่นกันดีกว่าครับเพื่อนๆ
ฮัลโหล ฮัลโหล กระโดด เออ
สีชมพูหวานแหววเลยพี่แอม
บ้านในฝันหรือเปล่า
แต่เย็นสบายอยู่นะพี่แอม
บ้านในฝันของพี่แอม
พี่แอมบอกบ้านในฝัน
บ้านในฝันของพี่เอ็ม
อ่ะเดี๋ยวตรงนี้พ่อส่งพี่แอมไปนะพี่แอมก็ถ่ายต่อนะครับพ่อไม่ขึ้นไปนะครับ
ไปกันเลยเพื่อนๆนี่ แล้วก็รอพี่แอมด้วยนะ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็น
อ่ะอันนี้ก็ปีนได้นะเพื่อนๆนี่ ไหน มาน้องโก้ขึ้นทางนี้เอ้ยหรือว่าน้องโก้จะเล่นอันนี้
แล้วก็ขอไปเล่นข้างบนก่อน
อ่าอยากไปเล่นข้างบนนี่ ไปไปเดี๋ยวตามน้องโก้ไปนะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่แอมลงทีหลังนะ โอ้โห ปีนป่ายอ่ะเพื่อนๆดูสิ ค่อยๆปีนค่อยๆปีน เออ อ่านี่น้องโก้ กอดอกนะกอดอกนะ ไปเลยจ้า ไปแล้วน้องโก้ไปแล้วเพื่อนๆมาเพื่อนๆเดี๋ยวพี่แอมลงไปบ้าง ฮัลโหลได้ยินไหม ไม่มีเสียงตอบรับไปแล้วนะ นี่พญานาค
พญานาคที่ไหนหนูมังกรครับ
แม่พี่แอมน้องก็ขอนั่งแบบพี่แอมหน่อย
นี่เรากำลังโลชิงช้ามังกรกันอยู่ครับ เตรียมลองไต่มาข้างหลังหน่อยไต่มาได้ไหม ไต่มาไต่มา ไต่มาครับไต่มา โอ้นี่นั่งได้หลายคนเลยนะครับนี่เพื่อนๆ เดี๋ยวพ่อลองนั่งมา <laughs> นั่งได้ไหมพี่แอม โอ้สบายดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ พี่แอมมาหาพ่อเร็ว เฮ้ยสนุกอ่ะ <laughs> เราจะขึ้นไปดูสกายวอล์กนะครับ โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวอ่านกฎกติกาก่อนครับ
ตอนนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมจะขึ้นไปชมสกายวอล์กนะเพื่อนๆ นี่ก่อนอื่นเราต้องไต่เชือกอันนี้ไปก่อน
แล้วพี่แอมครับน้องโก๊ะจะลงยังไงครับ
น้องโก๊ะจะไปชมสกายวอล์กเฉยๆ
แล้วแล้วลงยังไงหนู ปีนลงเหรอ
ปีนลง
อ่าไป
อุ้ยมาแล้วเด้อพี่น้อง
เป็นไงพี่แอม
สู้ค่ะ
ไปค่ะสู้ก็ไปค่ะ อีกนิดเดียวครับ เข้าไป โอเค ตอนนี้น้องโก้ก็มาถึงสกายวอล์กแล้ว แล้วก็มีคำถามมาขึ้นมาได้ไง พลังใจล้วนๆไงครับ โอเค พี่แอมก็ขึ้นมาแล้วดู เสียวเหมือนกันนะเนี่ย เอาไงดี ลงตรงนี้เลย
มันมันโล่งอ่ะเวลาขึ้นนะ
เนาะ ครับผมอ่ะเดินเดินดีๆดูด้วยนะครับ จะไปหรือเปล่า จะบอกนะ น้องโก้ไม่กลัวแต่พ่อรู้สึกขาสั่นเหมือนกันนะพี่แอม
อยากลงสไลเดอร์เลย
อ่ะ เดี๋ยวพี่แอมจะลงสไลเดอร์เลย เดี๋ยวพี่แอมถือถือกล้องด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ไปกันค่ะเพื่อนๆ
เดี๋ยวเรามาส่งพี่แอมลงสไลเดอร์ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ
ขอทำใจขอทำขอทำใจแป๊บนึงนะ
มันเหมือนสไลเดอร์ที่
เล่นฮาร์เบอร์แลนด์
ที่สาธารณะเลยนะพี่แอมมันไม่น่า ไม่น่าแรงไหลไปเรื่อย
ไปแล้วนะคะ
มันน่าจะเหมือน
ๆมือกอดอกครับพี่แอม
บ๊ายบาย
กดออกด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย
โอเค
ไม่แรงเลย
โอ้ย เรื่อยๆแล้วพี่เอ็มก้าวข้ามขีดจำกัดพี่เอ็มได้แล้ว
มันค่อยๆไปเนาะพี่แอมเนาะ เสียงพี่แอมคุยได้ยินไหม เดินไปดูเดินไปดู น่ะ มันค่อยๆไปได้ยินเสียงไหม
โอเค
หนูจะลงตรงนี้ไหมล่ะ
โอเค
น่าพี่แอมถึงแล้วเป็นไงหนู
เดี๋ยว เบามากเบามาก
ไปเบามาก เจอข้างล่างเลย
โอเคครับ
เมื่อไหร่จะมานะ มาแล้วเพื่อนๆโอ้โหมาแล้ว
ว้า
มาแล้ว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 
ว
มาแล้ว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  เป็นไงครับน่ากลัวไหมครับ
ไม่น่ากลัวเลยครับ
เออมันแบบ
มัน
มัน slow slow ใช่ไหม
ใช่มันแตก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 พ่อสู้สู้
เอ้ย เดี๋ยวพ่อ ปาไปเชียร์พ่อดีกว่า
พ่อสู้สู้
น้องโก้กำลังจะขึ้น zipline นะเพื่อนๆซึ่งมันก็ไม่ยาวมากนะครับนี่แล้วก็ไม่สูงเดี๋ยวให้น้องโก้ถือกล้องไปด้วย พร้อมยัง
ทำแล้ว
Let's go
อุ้ยเพื่อนๆสนุกมากเลยครับ โอ้ โอ้ กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปถึงไหมนะ อ้าวไปไม่ถึงแล้วครับ ไป
ไปเพื่อนๆ zipline ไปกันเลย เอ๊ มีความหมุนนิดๆเท้าแตะพื้นแล้วเพื่อนๆเออ อุ้ยมันไหลกลับด้วยอ่ะ
ไปพร้อมกันไหม
ขอแรงๆนะครับ
โอ้โหมันจะไปแล้วมันจะไป
โยกเองได้ไหมอ่ะ จับไว้จับไว้ไปแล้ว ไม่ทันแล้ว
ไปกันเด้อตะโกนอยู่บ้านหลัง ไม่ยอมกลับ
สนุกไหมครับ พ่อเหนื่อยอะครับวิ่งตาม
ผมอยากเล่นอีก
หมุนไหมเนี่ยให้หมุนด้วย ให้หมุนด้วย
เฮ้ยมันเหมือนนั้นนั้นเลยเพื่อนๆเหมือนที่เขาโยกไปแล้วก็หมุน
เหมือนนั่นไหนอะ อ๋ออันนี้เดี๋ยวพ่อโยกให้อัตโนมือครับ อันนี้เป็นแบบอัตโนมือ
ไม่ใช่ ต้องหมุนด้วย
อยากหมุนได้เหรอ จัดไปครับ เป็นไง เสียวไส้ไหมล่ะ โอ้เสียงหัวเราะ
ไปกันเลยพี่น้อง รอพี่แอมด้วย เฮ้ย มีเขาเรียกอะไรนะโกะ เราต้องมาข้ามนี่สะพาน สิ่งกีดขวาง โอ้โหโอ้ยมันมีความสั่น เฮ้ยมันเป็นเหมือนเขาวงกตเลย เฮ้ยต่อไปเป็นกระจกเพื่อนๆดู
โอ้ยสะพานกระจกด้วยมาถึง
นี่ ว้าว ดูสิเพื่อนๆมันเป็นกระจก โอ้โห เสียวอยู่นะ เสียวมากเลยเพื่อนๆ
ไปเป็นไม้
เหมือนสควิดเกมเลยอ่ะน้องโกะ เป็นไม้ต่อไปเป็นไม้ นี่เป็นไม้ เออเป็นไม้จ้า โอเคเพื่อนๆเมื่อกี้ผ่านอุปสรรคมาได้แล้ว นี่ นี่เรามาถึงแล้ว
ระวังมันล้มนะ
นี่มันคือแบบมันเหมือนเป็นแทมโพลีนไหมอ่ะเพื่อนๆ นี่ เอาเพิ่งมาถึงเดิมเพื่อนๆโอ้โหไปไปกันต่อดีกว่าเดี๋ยวก็
เสียมัน
เราจะมาแข่งขันหมีแพนด้ากับ แมวเหงา <laughs> นะพี่แอม มาดูกันใครจะถึงเส้นชัยก่อนกันนะครับเพื่อนๆพร้อมยัง Let's go เบาเบาเบา เบรก <laughs> โอ้โห เจ้าเสือ เจ้าเสือไม่มีคำว่าผ่อนเลยนะเพื่อนๆแรงจริงแรงจริง สายซิ่ง โอ้โหน้องโกพี่แอมตรงนี้เป็นสะพานอะไรครับไม่มีราวเลยครับ แล้วจะไปยังไงหนู ไม่มีที่จับ พี่แอมทำท่าอะไรเพื่อนๆอ้าวเดินชิว ไม่ต้องกลัวตกตกมีตะข่ายรอง รถไฟเหาะฉบับ จักรยาน <laughs> ไม่ใช่จักรยานเป็นโซ่ปั่นนะเพื่อนๆปั่นให้เรือให้รถไฟเหาะมันขึ้นไปอยู่ที่สูงสุดนะครับ มาดูกัน เตรียมจะปั่นไหวไหมเป็นไงหนู
ไหวไหมไหวไหม ไม่ไหวเดี๋ยวให้ป้า
ไหวไหว
ไหวไหว ไปพี่แอมสู้ๆพี่แอมสู้ๆเชียร์หน่อย เชียร์พี่แอมหน่อย น้องโก้เชียร์พี่แอมหน่อย อีกนิดเดียวพี่แอมพี่แอมสู้ๆอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว พี่แอมน้องจะไหลคืนไหมเนี่ยอีกนิดเดียว แหมพอบอกอีกนิดเดียวตั้งหลายตั้งหลายตั้งหลายนิดแล้วนะ ใกล้แล้วเพื่อนๆใกล้แล้วมาลุ้นกัน ไปแล้วไปแล้ว จับดีๆพระเอก โอ้ แดดอย่างร้อนเลย Let's go โอ้ตีโค้ง ว้าว
โคตรเสียว
มาพี่แอมไป น้องโกลงก่อนให้พี่แอมเล่นมั่ง ไปลุย โอ้ยขาสั้นแต่อยากปั่นทำไงดี ขาสั้นแต่อยากปั่น ไหวไหมไม่ไหวบอกพ่อช่วยได้
มันไหวอะแต่ขามันไม่ถึง
ขาไม่ถึง ยืนปั่นก็แล้วนั่งปั่นก็แล้วอ้าวท่านี้ท่านี้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้
พี่แอมพี่แอมบอกว่าจะไปถึง
เตรียมบอกว่าจะไปถึงกี่โมงปั่นเถอะยังอุตส่าห์อยากพูดอีกเนาะ ไป พี่แอมกำลังลุ้นครับช่วงจังหวะนี้เสียวสุด ลุ้นสุดเสียวสุด <laughs> ไปจับดีๆโอ้โห โอ้ย โอเค
นี่เพื่อนๆต่อไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเล่นโดนัทกันนะไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่ว่ามันเหมือนโดนัทก็เลยเรียกโดนัทนะคะเพื่อนๆ นี่ก่อนอื่นต้องลากขึ้นไปก่อนนะน้องโกะ นู่นน้องโกะอยู่นู่น โอ้โหแล้วทางกันชันมากเลยเพื่อนๆ พร้อมนะคะ
มาแล้วเพื่อนๆ นี่น้องก็จะเล่นอีกรอบนะครับเพื่อนๆ เหนื่อยมาก โอ้ เยี่ยมโอเค วันทูที่ไป โอ้ โอ้ย
มาปีนข้ามเครื่องกีดขวางกันเพื่อนๆอันนี้โหนเชือกแล้วก็ไปยังอีกอีกแท่นหนึ่งนะอันนี้ง่าย แต่อันอันนู้นนะพี่แอมยากดูสิ มันเป็นเหมือนได้อะไรอะม้ากระดกไม้กระดก อันนั้นไม่ได้แล้วเพราะว่า มีตกน้ำเนี่ย ใครอยากเล่นอ่ะได้ลองได้ พี่แอมอยากตกน้ำแล้วก็รอก่อนไปทีละคน นี่นะมันเป็นเหมือนไม้กระดกนะเพื่อนๆ โอ้โห โอ้ไม่ยากไม่ยาก อย่าก้าวพลาดกันแล้วกัน อุ้ยมาตรงกลางมัน แอบสั่นเยอะพี่แอม อู้ เด็กๆก็ไม่น่าห่วงแล้วตอนนี้คนที่น่าห่วงนี่น่าจะเป็นพ่อเลยครับเพื่อนๆโอ้โห โอ้โหไอเชือกที่จับนี่ก็มันอาศัยอาศัยไม่ค่อยจะได้นะยิ่งอยู่ตรงกลางมันยิ่งมีความยืดเยอะ โอ้โห อ๋อเอาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเคน้องโก้กับพี่แอม ผ่านแล้ว โอเค
มือเรียวอ่ะ
ตรงใกล้ๆมันเชือกมันตึงพี่แอมตรงกลางๆโอ้โหมันยืดเยอะ โอเคเรียบร้อย
นี่เพื่อนๆตอนนี้เราก็จะไปเล่นสไลเดอร์ตรงนู้นกันนะคะนี่ เราต้องปีนป่ายขึ้นไปใช่ไหมคะน้องโกะ ตอนนี้พี่
บันไดก็ได้
ใช่เราสามารถขึ้นบันไดได้แต่ว่าตอนนี้ที่เรามาถ่ายนะเพื่อนๆเพราะว่า เพราะว่าพ่อเหนื่อยนะเพื่อนๆพ่อไม่ไหวแล้วแต่ว่าน้องโกะกับพี่แอมยังพลังเหลือเฟืออยู่นะ
จ้า
ยังยังยังเล่นไหวอยู่เนาะน้องโกะ
ครับ
น้องโกะจะปีนหรือว่าขึ้นบันไดครับ
ปีนครับ
อ่าน้องโกะจะปีนพี่แอมก็จะปีนเหมือนกันแต่ไปพร้อมกันนะ บายน้องโกจะขึ้นไปแล้วนะเพื่อนๆ
ได้นี่ดีกว่า
เอาเปลี่ยนอันแล้ว มาเลยจ้า มาเร็วมาเร็ว โอ้ ลงทรายเลยเหรอนะโก๊ะ เจ็บไหมไม่เจ็บนะเพราะว่ามันเป็นทรายไปต่อไปตาพี่แอมบ้างเดี๋ยวพี่แอมถือกล้องถ่ายเองเลยนะเพื่อนๆบาย นี่อันนี้อันที่มันซิกแซกนะ โอ้ มันจะเป็นยังไงอ่ะสะโพกมันจะชนไหมอ่ะเพื่อนๆไปไปกันเลย โอ้มันแบบ slow slow นะเพื่อนๆเฮ้ยลงมาแล้วอันนี้แม่อันนี้ไม่เสียวเลยค่ะน้องโก๊ะ อ่ะไปกันเลยดีกว่า
ไปแล้ว น้องโก้จะไม่กรีดมาดูกัน
มันก็จะไม่เจ็บ นิดเดียวนิดเดียว
ไปแล้วเลสซาโก เฮ้ยช้าจัง ว้าวว้าว เออไม่กรีดจริงไม่กรีดจริง
หน้าตา
เฮ้หน้าตาเสมอลืม จะพาพ่อไปไหนพี่แอม
ไปล่องแพลอยฟ้า
โอ้พ่อจะกล้าไหมเนี่ย
น้องโก้ไปไปจัง
พี่แอมครับรอด้วยครับ รอคนแก่ด้วยครับ โหเห็นวิวทั่วเลยพี่แอม
ยาวอยู่นะพ่อ พ่อ
ครับ
ยาวไปถึงนู่นเลย
ขอ ขอหายใจก่อนได้ไหม พ่อขอ แวะหายใจก่อนเหนื่อย
พอดูมาเขามีกำเนิดเลย
อ๋อนี่ลำเลียงขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับนี่ ว้าว นั่งได้ทีละกี่คนเนี่ยพี่แอม สามเอ้าเราพอดีเลย
ใช่
เดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอทิ้งห่างกับเรือลำนู้นก่อน นี่ไม่แรงนะพี่แอมเท่าที่ดูด้วยสายตานี่ไปเรื่อยๆเนาะ ไปลูกพี่ลุย พี่แอมนั่งกลาง ไอ้ยะ
เข้ามา
โอเค let's go อู้วิวโคตรสวย
โอ้ยวิวโคตรสวยโอ้ไม่ได้แอปโทรศัพท์มาถ่ายรูป
ว้าวเป็นไงพี่แอม
โอ้มันชิลมาก
เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เริ่มแรงแล้วเริ่มแรง
มีน้ำกระเด็นใส่หน้านิดหน่อย
แต่น้ำเย็นมากเล้ยอ่ะ
โอ บรรยากาศโคตรดีวิวโคตรสวย
อยากเล่นน้ำเลย
เป็นไงน้องโก๊ะ
อยากเล่นน้ำเลย
อ่าจับเชือกดีๆนะจะเข้าโค้งเลยนะ อย่ามือออกนอกเรือ อย่ามือออกนอกเรือ
ชุ่มฉ่ำเลย
สนุกอ่ะ
ชุ่มฉ่ำเลยน้องเขาบอก
โอ้โคตรตรงนี้โคตรมันพี่แอม
ใช่
ว้า วยาฮู ว้าว
เรียบร้อยเปียกหมดเลย
โอ้ เต็มหลังเลย
ค่ะ
ขอบคุณครับ ไหนว่าไม่เปียกอ่ะ
ไปเล่นน้ำเลยได้ไหม
เป็นไงน้องโก๊ะกับพี่แอมสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยค่ะ
สมใจอยากหรือเปล่า
ใช่
ใครอยากมา ใครอยากมาอีก
อยากมาอีก
โอเคเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมแล้วก็พ่อก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะไว้แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบุยบุยครับไปลูกไปตะลุยเล่นต่อครับ let's go.